อันนี้ส่วนหางของมังกรนะคะ ที่จารนี่พาเรามานะ เราสามารถขอพรได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปโพสต์ไว้ใกล้ๆให้ทุกคนขอพรเนาะ
ขอโทษนะคะห้องน้ำอยู่ด้านไหน
ทั้งสองด้านเลยค่ะ ข้างๆอะค่ะ เดินลงไป นี่ ทุกคนสามารถขอพรได้นะคะ พี่โพสต์ให้แล้วนะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ แล้วก็ขอพรนะคะ เอามือแตะไปที่ท้อง เอาหน้าผากแตะไว้ที่กลีบกลีบเห็นไหมคะ ด้านข้างๆท้องนะคะ ขอพรได้เลย โอเคนะ ขอให้เรานะคะ มั่งมีมั่งคั่งเหลือกินเหลือใช้นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ปังๆนะคะ นี่อาจารย์เรนนี่สอนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ขอให้ชีวิตไปมีความสุขนะคะ ก็จับที่หางนะคะ แล้วก็เอาหัวจิ้มลงไปนะคะ ตรงกลีบนะคะ เห็นเห็นไหมกลีบ ตรงระหว่างหาง เห็นหางไหมเอออันนี้ค่ะ อ่ะโอเค แตะลงไปเลยค่ะ โอเคเนาะ วันนี้เราก็จบคลิปแค่นี้นะคะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะเจ้าแม่กวนอิม ข้างบนก็มีมังมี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 เทพเทวดานะคะ เห็นไหมมังกรคู่นะคะ อันนี้ก็สามารถขอพรได้นะ